ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์วีระเนาะค่ะเนาะโอ้โห เอ้างวดที่แล้วนี่อาจารย์
เป็นไงรวยไหม
งวดที่แล้วอาจารย์ให้ล่าง
รวยไหมเลขที่
เลขวิ่งก็เข้าเดี๋ยวนะให้ดูก่อนอาจารย์วีระเด้อพี่น้อง
เลข
FC เด้อ
เลขวิ่งไม่ต้องเยอะตัวเผื่อคนอื่น
โอ้
FC จะได้ไปจับอาจารย์อื่น มันสองตัวขึ้นไปแล้วก็มึนตึ๊บเลยอาจารย์ ยังบอกไม่ถูกว่าลูกศิษย์ยาวถูกไหมเนี่ยครับ
<laughs>
FC ก็งงแหละบอกตัวเยอะไปเลยถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเนาะ
อ๋อ
แต่อาจารย์ก็จับถูกอ่ะ ยังสมมุติบนเนี่ยอาจารย์บอกไปหนึ่งนะ
อ่า หนึ่ง
หนึ่งบนนี้มันมีภาษีนะมีหนึ่งเนี่ยเราถ้าอาจารย์อื่นมีอย่างสมมติมี9มี6เนี่ยแล้วก็19 16แล้วก็โต๊ดคู่โต๊ดคู่ของบาทละร้อยใช่ไหมแล้วก็
อืม
โต๊ดคู่ไปแทนด้วยโต๊ดคู่ด้วยมันก็โอ้โหได้ก็ได้อยู่แล้วมีแต่ได้กับได้
อืม
เลขวิ่งแม่นๆบนเนี่ยแทงง่ายแต่ล่างนี่ต้องให้ตกตัวไง
เออ เลข
อาจารย์ก็ให้สองไป จับคู่สูตรหนึ่งมันเข้าสูตรสองไม่เข้า
เออสูตรหนึ่งมีนะคะของอาจารย์วีระเพิ่นไหมาหาหาง52 72 82 92ตัวสุดท้ายตำตึ้ง02ตัวนี้อาจารย์ ล่าง
นั่นแหละอาจารย์ก็เน้นไปแล้ว
แล้วก็เลขวิ่ง
ให้ระวังสูตรหนึ่งระวังสูตรหนึ่ง
เลขวิ่งมีศูนย์
อาจารย์ก็มั่นสูตรหนึ่ง
อ๋อ02ต่ำตึงเลยตัวนี้ ล่างนะคะ เลขวิ่งบนหนึ่งนะคะอาจารย์วีระโอ้ วัน สำหรับแนวทางวันที่16นะคะผู้ใดที่ติดตามอาจารย์วีระนะคะพี่น้อง FC ค่ะอาจารย์
ลงทุนได้บนนะขอมีตัววิ่งตัวเดียวเนี่ยเอาไปประกบอาจารย์อื่นแทงด้วยต้นคู่ด้วยเนี่ยมีกันได้กับได้มีทุนนะลงทุนได้
โอ้หมายถึงว่าอาจารย์ให้ตัวนึงแล้วผู้ใดมีตัวใดเด่นมากก็เอาไปใส่เนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละถูกต้องแทงด้วยต้นคู่ด้วยต้นคู่ขอให้บาทละร้อยละ
อืม
บาทละร้อยเดี๋ยวต้นคู่เข้าใจเลยคำว่าต้นคู่ไหม
<laughs>
นะสามในสามตัวนะมีสองตัวก็ได้ไงอะไรต้นคู่หรือบางคนก็ต้นแหนขาอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ อ่ะ
ต้นคู่
บน ค่ะ
บาทละร้อย ถูกโต๊ะสามตัวก็ได้บาท ละร้อยเหมือนกันโต๊ะสามตัวบาทละร้อย
อืม
โต๊ะ ถ้าตรงก็500แบบเนี้ย
ค่ะ
ที่จะเหมือนแต่บางเจ้าก็ไม่เหมือนกันเนาะ โอเคเนาะพร้อมไหมยัง
ค่ะค่ะค่ะ
หรือว่า
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ตอนนี้พร้อมอัดหรือยัง
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมนะเอาเขียนไปเลยเดี๋ยว FC
ค่ะ
จะรอนาน
ค่ะ
เอาล่างไปก่อนเนาะล่างอย่างเดียวเอาล่างแล้วจึงเอาบนต่อ
ล่างนะคะเดี๋ยวนะ
ล่างอย่างเดียว
ค่ะล่างค่ะ
ล่างอย่างเดียวเอาเลขล่างต้องมาต้องมีก็ได้แล้วแต่จะ
ล่างต้องมี ค่ะ
2 3 1 2 3 1เขียนลงไป
มีสองมีสามมีหนึ่งค่ะ
นั่นแหละวิ่ง3นะวงกลมไว้ที่3แยกมาก็ได้
โอ้สามนะคะเนาะ
แยกมาดึงมา3วิ่ง3
สามนะคะอาจารย์บอกว่าสาม
แบบแล้วก็จับคู่นะอาจารย์จับคู่ให้ไปเลย
ค่ะ จับคู่ค่ะล่างนะคะล่างอย่างเดียวนะคะ
ถูกต้องถูกต้องล่างอย่างเดียวบนแล้วต่อไปเลยก็ได้แล้วให้ไป จะเอารวมคลิปเดียวหรือจะแยกคลิปก็ได้แล้วจะอัดครั้งเดียวไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะอาจารย์
73
73นะคะ
ถูกต้อง73 83
83
9
ฮะ
93
อ๋อ
93
สามหลักสิบ93ค่ะ
43
43
53
53
แล้วก็เขียนว่ากันด้วยเลยนะกัน
ตัวกันค่ะอาจารย์
6 6 3
9กับ6ถ้าจะมาอาจจะเป็น6ก็ได้
6 3
ค่ะ63ค่ะ
0 3 0 3
03ค่ะ
0 3แล้วก็ 1 3
13
มีแค่นี้แหละมีอยู่5 6 7 8 8ชุดเนาะ
ค่ะ
อาจารย์วงกลมไว้นะวงกลม73 83 93แล้วก็03 4ตัว
วงกลม73 83นะคะตัวไหนอีกนะคะอาจารย์
93กับ03
อ๋อ93กับ03ค่ะอาจารย์
มีแค่นี้แหละเฉพาะล่างนะ
เฉพาะล่าง73 83 93 03ตัวเด่นๆนะคะ
เล่น เล่นเฉพาะนี่ก็ได้
อันนี้เป็นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองคะอาจารย์นี่
เล่นเฉพาะนี่ จะเอาหมดก็ได้
อันนี้เป็นสูตรหนึ่งหรือสูตรสองคะ
ไม่ใช่หรอกที่ว่าสูตร1สูตร2พอดีเลขเด่นมันตรงกับสูตรไงเราต้องไปหาเลขอื่นมาใส่
โอ้
ถ้าเราได้เลขเด่นไม่ตรงกับสูตร
ค่ะ คัดมาแล้วพิเศษ
ไม่ตรงกับสูตรแล้วก็ยิงไปหาสูตรแล้ว
<laughs> ค่ะ จ้า
ที่คราวที่แล้วบอกว่าสูตร1สูตร2เพราะ เลขเด่นมันไม่ตรงกับเลขหลักไง
โอ
แต่งวดนี้เล้ขเด่นมันตรงกับเลขหลัก
ค่ะอาจารย์
เลขเด่นกับเลขหลักเราไปเอาสูตร 1ไม่ได้เพราะสูตร1มันตรงกับเลขเด่นแล้วนะเราก็ต้องไปเอาหลักเอาเลขอื่นมาใส่
อืม โอ
อย่างนั้นแหละ
้ ค่ะอ่ะแสดงว่าล่างครบแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาต่อไปนะ ฮะ
แสดงว่าล่างครบแล้วเนาะ
แล้วล่างไม่ครบแล้วจะเอาเด่นบนล่างไหมเด่นบนล่างก็ได้เด่นบนล่างมี7
ครบแล้ว ค่ะ
6อะไรนะ
ค่ะ ต่อไปค่ะอาจารย์
ต่อไปก็บนอย่างเดียว
บนนะคะบนมากแล้วพี่น้อง FC บนเลขวิ่งนี่แม่นมากนะพิจารณาดูดีๆสำหรับเลขวิ่งเพิ่น
ระวังให้ดีเลข3อะไร
ติดตามไว้ติดตามไว้ ค่ะอาจารย์
นั่นแหละ บนอย่างเดียวเลยนะ
บนอย่างเดียวค่ะ
เด่นบนล่างเขียนไปยัง7 กับ 6
ค่ะค่ะ อะไรนะคะ
เขียนแล้วนะแล้วก็บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว7 กับ 6นะคะ
เลขบนต้องมา
บนต้องมาต้องมี
ต้องมี7 8 0
มี7มี7มี8มี0โอ้ถ้าสายเข้าแล้วเสียงจะหายค่ะอาจารย์ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง โอ้สายเข้าเสียงหาย เอาค่ะ ค่ะอาจารย์บนต้องมีนะคะอาจารย์
ไม่เป็นไรคือมันรบกวนกัน
<laughs>
ว่า คนติดตาม FC ติดตามเขาก็จ้องอยู่เนาะ
บนต้องมีอะไรคะอาจารย์
เอาต่อยัง
ค่ะบนต้องมีค่ะ
ต่อเลยนะ
ค่ะ
อะไรนะบนต้องมี780
มี7มี8มี0ค่ะอาจารย์
แล้วก็วิ่ง7ตัวเดียวเลย
โอ
หรือ้จะมันมี780นะถ้าไม่ชอบ7ก็เอา3ตัวแต่อาจารย์ชอบ7นะงวดนี้นะบนนะ
เป็น ก็คือคัดให้พิเศษ
ถ้า เอาไม่ชอบที่อาจารย์ประกบให้ก็ไปประกบกับอาจารย์อื่นเอา7ไปประกบเลยตัวเดียวนะต้องอะไรตัวเอา7นี่ไปประกบกับอาจารย์อื่น
ค่ะ
แทงด้วยตัวคู่ด้วยลงทุนแบบนั้นถึงจะได้บนมันออกได้หลาย น้าเนาะ บนแต่ล่างมัน2หน้าบนมัน3หน้าไง
ค่ะ
6หน้าแบบนี้
ค่ะ
เยอะ ต้องเล่นให้สลับเล่น บนนะ
ค่ะต่อไปค่ะ
จับคู่นะจับคู่นะ
ค่ะ
79
79ค่ะ
71
71ค่ะ
72
72ค่ะ
73
73ค่ะ
74
74ค่ะ
75
75
มีแค่นี้6ชุดมี6ชุดข้างบน
79 71 72 73 75นะคะ
มี6ชุดเนาะเอาวงกลม7 7 9 7 4 7 5ไว้
79 74 75ค่ะอาจารย์
แต่เอาหมดก็ได้มันจะมีแค่6ชุดเองเนี่ยชอบส่วนตัวเนาะ
เด่นๆก็7นะอาจารย์แต่ถ้าใครสมมุติว่าชอบ8อย่างนี้ก็จะเป็น89 81แบบนี้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ได้ ได้
แต่งวดเมื่อกี้นี่สูตรที่อาจารย์คัดมาให้นี่เข้าตื้มเลยนะ เอา ลองติดตามลองดู
ที่มันมีสูตร ที่ข้างล่างที่มันมีสูตร1สูตร2คราวที่แล้วเพราะว่าเลขเด็ด เลขเด็ดเลขวิ่งมันไม่ตรงกับสูตรไงมันก็เอายิงเข้าไปหาสูตรแล้วสูตรมันมาอยู่แล้วไง
จ้า ค่ะ
วันนี้ดันไปตรงกับสูตรเราต้องหาเลขอื่นมาประกบก็เลยยาวหน่อยข้างล่างเนาะมันมาเยอะละแต่มันหลายชุดหน่อย
เอา งวดนี้ พิเศษสุดๆเนาะอาจารย์เนาะ
เล่นเฉพาะ เลขบัตรเอาตามที่วงกลมไว้
<laughs> เลขดับอาจารย์ก็อยู่นะงวดที่แล้วอาจารย์ให้อาจารย์ดับบนไว้ที่3 3ไม่มาจริงๆค่ะ เลขดับอาจารย์ก็เข้าอยู่นะใช่ไหม
ดับ เอางวดนี้ก็ดับ6นะ
อาจารย์ดับให้6นะคะ
ดับ6บน
ดับ6บนนะคะลองดูได้เป็นหน่อย FC ตาเพิ่นดับงวดที่แล้วเพิ่นดับ3เพราะแอดจดไว้อยู่ มันก็อยู่อีหลีแต่งวดนี้
ดับ 3 งวดนี้ดับ6นะ
วันนี้ดับบน 6ลองดู
ข้างบนไหน
ค่ะบนค่ะอาจารย์
จะเอา3ตัวไหม3ตัว
ค่ะ3ตัวฝาก FC ด้วยค่ะ สายเข้าตลอดเลยค่ะเสียงยังอยู่ไหมคะอาจารย์ โอ้เสียงไปแล้ว อะไรนะคะอาจารย์ โอ้เสียงไปแล้วค่ะสายเข้าไม่หยุดเลย เดี๋ยวแอดต่อสายหาใหม่นะคะ อาจารย์สายเข้าเยอะมากวันนี้ค่ะ ค่ะเลข3ตัวค่ะอาจารย์
3ตัวจบแล้ว
ค่ะ
3ตัวจบหรือยัง
ค่ะค่ะ
879 87
8 7 879นะคะอาจารย์ แล้วอะไรอีกคะ
879 874
874ค่ะ
875
875ค่ะ
871แถมอีกตัว871
871นะคะเอามีแค่นี้เลยพี่น้อง FC
แค่นี้เลย
ค่ะ
ขีดเส้นใต้879กับ875ไว้
879กับ875นะคะ เน้นๆเลย
มีแค่นี้แหละ
จ้า โอ้กว่าจะจบคลิป <laughs>
สายเข้าตลอดนะ
ขอบพระคุณแนวทางอาจารย์หลายๆเนาะค่ะเนาะมีอะไรฝากกับ FC ไหมอาจารย์ คุณมีติดตามอาจารย์วีระไว้เด้อ
อาจารย์ นั่นแหละ เลขล่างนะถ้าหากอาจารย์จับ3ถูกมันมาอยู่แล้วล่ะเลขประกบมันมาอยู่แล้วแต่มันเยอะตัวหน่อยเพราะว่ามันไม่ตรงกับสูตรไง
ค่ะ
ถ้า งวดไหนไม่ตรงกับ สูตรหลักเอาเลขเด่นมาประกบสูตรหลักงวดที่แล้วเอาเลขเด่นมาประกบสูตรหลักมันก็เลยเข้างวดนี้อาจารย์
อ๋อ
เอา เลขอื่นมาประกบกับสูตรเด่นมันก็เลยไม่ได้มีสูตรหลักนะมันมีหลายตัวหน่อยจะเอาเฉพาะจับ คู่ 5ตัวน่ะมาอยู่แล้ว
เน้นๆ ใช่เฉพาะที่อาจารย์ให้ก็แม่นอยู่ค่ะอาจารย์
คู่ก็5 ตัวจับไปนะ
อ๋อค่ะ
ส่วนบนนี่ก็เอาเจ็ดยืนไว้ถ้าไม่ชอบที่อาจารย์จับก็ไปจับกับคนอื่นแทงด้วยโต๊ดคู่ด้วยแค่นั้นลงทุนแค่นั้นก็ขอให้โชคดีกันครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณแนวทางหลายๆค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนวทางอาจารย์วีระนะคะแอดจะขึ้นตัวเลขให้ท้ายคลิปนะคะ ผู้ใดที่ติดตาม อาจารย์วีระอยู่งวดที่แล้ว02แตกตึมค่ะเอาขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ